ภาพล่าสุด โดโด้ ยุทธพิชัย เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับโดโด้ ยุทธพิชัย ชาญเลขา อดีตพระเอกรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบสาม ปี เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการเป็นตัวประกอบและนายแบบเริ่มเป็นที่รู้จักจากงานแสดงโฆษณาเนสกาแฟ ต่อมามีผลงานการแสดงภาพยนตร์และละคร โดยมักจะรับบทนำและบทร้ายเมื่อไม่นานมานี้ ทางด้านโดโด้ ยุทธพิชัย หันไปเล่นการเมืองได้สมัครเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตวัฒนา ในนามกลุ่มรักกรุงเทพของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง และได้คะแนนเป็นลำดับที่ ห้า เปิดภาพล่าสุดโดโด้ ยุทธพิชัยในวัย ห้าสิบสาม ปีลงทุนไปทำศัลย์ที่เกาหลีเพื่อให้หล่อมากยิ่งขึ้น โดยได้ทำหัตถกรรมดึงหน้าคอเนียงขมับ Full Face Lifting แก้ไขตาบนสร้างชั้นตาใหม่และเคลียร์ปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงงานนี้ต้องบอกเลยว่าดูหน้าเด็กลดอายุลงกว่าเดิมมากๆ ว่าแต่จะหล่อเกาหลีเกาใจขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชายมากความสามารถสำหรับโดโด้ ยุทธพิชัย ชาญเลขาที่พักหลังมานี้มักจะเห็นเจ้าตัวกลับมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพหน้าตาเป็นพิเศษ เรียกว่าไม่ยอมปล่อยตัวเองให้ดูโทรมเลย ต้องหน้าอ่อนปิ๊งปังใสปิ๊งอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าหลังจากที่โดโด้ได้ขึ้นเขียงไปแล้วก็กลับมา ยี่สิบ ต้นๆอีกครั้ง หล่อหน้าใสสไตล์โอปป้าเกาหลีละมุนมากขึ้นเป็นกอง จนทำให้ภูมิใจกับหน้าใหม่มากๆ เรียกได้ว่างานนี้ต้องขอยกความดีความชอบ ให้กับหมอศัลย์เกาหลีที่คอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการอย่างดีให้พระเอกของเรากลับมาเป๊ะอีกครั้ง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ